กระบอกเช็ค มี Made in China นะครับ BPA free อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะ ความหมายมันคืออะไรนะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์เดี๋ยวขึ้นข้อความมาให้ดูว่ามันคืออะไรนะครับ แกะดูข้างใน ใบนี้ที่ชอบก็คือซื้อมาตอนแรกอ่ะ มันมีลูกบอลให้ แล้วก็ ขอบยางให้ อันนี้ก็คือขอบยางที่ฝาเล็ก ก็คือตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็น ขอบยางฝาใหญ่นะฮะ โอ้โห มันเจ๋งตรงนี้แหละ แล้วตอนเปิดก็เปิดอย่างนี้ ปึ๊บ ไม่มีทางลืมฝาอะไรแน่นอนครับ เพราะว่ามันถูกล็อกเอาไว้แล้ว นะครับ แต่ดีไซน์ที่ประทับใจก็คือ มันเป็นทรงที่แบบ เห็นปะทรงเงี้ยเว้าเงี้ย แล้วก้นเป็นทรงกลมนะฮะ ก้นเป็นทรงกลม เวลาเช็คน่าจะตีได้ค่อนข้างดีนะฮะ ก็ดีแหละ ดีไซน์ไม่เคยเห็น จริงๆแล้วกระบอกเช็คผมมีหลายใบนะ แต่ที่ชอบก็คือ ดีไซน์นี้เจ๋งกว่านะฮะ ข้อดีของการขอบยางนะ ข้อดีของการแบบมันมีขอบยางมาให้ในราคาที่ เนี่ยนี่ผมซื้อมาราคา 55 บาทนะฮะ อันนี้ 55 บาทเอง โคตรถูกอ่ะ แล้วก็ใส่ขอบยางนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีขอบยางอย่างนี้ เพื่อกันซึมนะ กันซึม เวลาปิดนี่ครับ เกลียวแค่กดลงไปแล้วก็หมุน ปึ๊บ แค่แน่นนะครับ แค่แน่น ถ้าเกิดเราบิดแรงไปเนี่ย ไอ้ฝาที่เราเห็นเนี่ย มันจะมาเกยกับไอ้ตัวล้างฝาไว้นะ พอมันมาเกยเนี่ย มันก็จะเกิดช่องว่าง ทำให้น้ำอ่ะ เวลาเราเขย่าหรือว่าเราเช็คอ่ะ มันจะกระชอกหก เมื่อกี้ก่อนหน้าไอ้กระบอก อีกใบหนึ่งอ่ะ แบบนี้แหละ ผมบิดแน่นเกินไป หกเลยฮะ ไม่เป็นไร นะฮะ ก็บอกไว้ก่อนนะฮะ เอามาแชร์กัน อันนี้ก็น่าเป็น defect ของการผลิตชัวร์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทำไมถึงชอบอันนี้ก็เพราะว่ามีขอบยาง ไอ้ใบเก่าผมอะก็คือใบนี้ นะฮะ ใบนี้ก็ซื้อมาน่าจะ7ปีละ ยังใช้อยู่นะฮะ 750 ml นะฮะ 660 ว่ะ อันนี้ไม่มีขอบยางนะ อันนี้ไม่มีขอบยางนะ แต่ข้อเสียของอันนี้คือ มันจะเราเปิดปิดใช้งานบ่อยๆอ่ะ ไอ้แง่งตรงนี้นะฮะ เห็นไหม มันจะมีแง่งอยู่ เนี่ย ตรงเนี้ย แง่งตรงเนี้ยมันจะสึก แล้วมันก็จะ เสียงแป๊กอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆหายไปนะฮะ แล้วมันก็จะซึม กระบอกนี้ผมมี2ใบนะ อีกใบหนึ่งคือเป็นใบสั้น 500 ml สีชมพูนะครับ อยู่ออฟฟิศอันนั้น หล่นไป2ทีนะฮะ ตูดตรงนี้ร้าวเลยนะครับ แต่ยังไม่แตก ยังใช้ได้อยู่ก็เสียดายครับ ซื้อมาสมัย 7-8 ปีที่แล้วยังใช้ได้อยู่นะฮะ อันนี้ก็ซื้อมาพร้อมกัน พอมาอัปเกรด มาเจออันนี้นะครับ ก็เลยสั่งมา ราคา ดีมาก อยู่ที่ 55 บาทนะฮะ รวมส่งแล้ว 2 กระป๋องอยู่ที่ 133 บาท Shopee นะครับ พิกัด Shopee แนะนำเลยอันนี้ แต่ลูกบอลให้มาน่าสมส่วนนะ เล็กๆนะครับ อันนี้ซื้อมาตอนแรกนะฮะ ซื้อมาตอนแรก ก็เลยแบบ เฮ้ย อยากได้อีกใบหนึ่งว่ะอะไรเงี้ย แต่อันนี้ซื้อมาราคาค่อนข้างสูง ก็เลยไปหาใน Shopee ก็ได้ใกล้เคียง มันก็ไม่ใกล้เคียงหรอก มันก็คือ อันเดียวกันเลยนะฮะ อันเดียวกัน เดี๋ยวดูว่า ก็ อันเดียวกันคล้ายๆกัน หรือว่าเหมือนกันก็ไม่รู้อ่ะ นั่นแหละ ก็เหมือนกันแหละนะฮะ ได้มา ได้ซื้อมาอีก2ใบเป็น3ใบนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกระบอกเชคเวย์ เดี๋ยวก่อนฮะ ตอนแรก มีนี้ด้วย นี่ อันนี้จะเป็นของ Amway นะฮะ ก็โอเคเช็คได้ แต่ถ้าเกิดเรามาเช็คเวย์อะ ไอ อะไรวะนี่ ถ้าเกิดเรามาเช็คเวย์อะ สกู๊ปเวย์มันใหญ่ มันใหญ่ปุ๊บ มันจะหก ก็เลยแบบ มันหก คือมันพอดีปากเกินไป มันหก ก็เลยใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นสกู๊ปของ Amway เองอะ มันจะพอดีนะฮะ เล็กๆ 10 กรัมมั้ง 10 กรัม อันนี้ก็เหมาะกับพวกปากใหญ่มากกว่านะครับ ปากใหญ่ อันนี้ก็ปากใหญ่ แต่ใหญ่ไม่เท่ากันพวกนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ การรีวิวกระบอกเชคเวย์นะครับ อันนี้ 55 บาท ไปหาซื้อได้ที่ Shopee นะฮะ ก็ประมาณนี้ เจอใหม่คลิปหน้าฮะ ตะลอนไปกัน ใช้ดีจริงๆ ขอบอก